วางได้แล้วนะฮะ เอาละมาดูกัน3 นิ้วที่ชูกันอย่างนี้นะฮะให้พลิกเปลี่ยนซะ มาอย่างนี้นะ แล้วเพิ่มอันนี้เข้าไป นะ3 นิ้วเนี่ย ตามความเชื่อของพวก3 นิ้วนะ ก็คือ1เสรีภาพ2เสมอภาค พาราดอนภาพ ไอ้3อันเนี้ยไม่เกิดหรอกครับ ชูให้ตายก็ไม่เกิดสู้ให้ตายก็ไม่เกิดจำไว้นะพวกไปชู3 นิ้วอะนะเพราะแกนนำมันไม่รู้เรื่องพูดไปตรงๆนี้เลยแกนนำไม่รู้เรื่องถ้ารู้เรื่องจะไม่ให้มาชู3 นิ้วอะ ง่ายๆแล้วถ้ารู้เรื่องไม่ให้ชู3 นิ้วหรอกครับนะ เพราะว่ามันไม่มีทางเกิดเพราะอะไรไม่เกิด เพราะมันไม่มีอำนาจอธิปไตยอ่ะ คุณจะมีเสรีภาพคุณออกมาจากไหนเสรีภาพคุณไม่มีอำนาจอธิปไตยคุณไม่มี เมื่อคุณไม่มีอันแรกคุณ3 นิ้วไม่มี และไอ้พลภาพไม่เกิดหรอกครับ นะเสมอภาคก็ไม่มา เพราะฉะนั้นคุณต้องมีอันที่คุณ3เนี่ย ให้เพิ่มมาอีกอันหนึ่ง เป็นอันที่4นะ ก็พลิกกันนี้มาแล้วก็อย่างเงี้ย ทำให้ดูสมมติถนัดมือขวาใช่ไหมเอามือขวาก็ได้ พลิกมานี่ แล้วก็ชูนี่ขึ้นมานี่ฮะนี่ครบ4แล้วใช่ไหมส่วนนิ้วก้อยเนี่ยมือนี่ยกขึ้นมาแล้วก็ กดเพราะว่าคนไม่ถนัด กดไปเลยนะ กดเข้าไปก็จะเหลือนี่อันนี้ชี้ไปที่ตัวเองตั้งงี้ ต่อไปอย่างนี้ เปลี่ยนจากอย่างนี้ พลิกมาอย่างนี้นี่คืออัปเดตอันนี้โผล่ขึ้นมาชี้ที่ตัวเอง ชี้ที่หน้าตัวเองนี่แหละครับบอกว่านี่แหละไอ้หน้าตาอย่างนี้แหละมีอำนาจอธิปไตยแล้วไอ้นี่แหละ อำนาจอธิปไตยฉันมีแล้วฉันมีอำนาจอธิปไตย ฉันยังไปทำไม จึงมีเสรีภาพ แล้วอันที่3ไง มันจึงเสมอภาคหาช่องว่าง เสมอภาคนะฮะแล้วอันที่4อันที่4อันที่4เนี่ย นี่ทำอันนี้สำคัญอันนี้แหละเป็นตัวเจรจาต่อรองให้ ประชาธิปไตยเนี่ยมันคือการเจรจา ประชาธิปไตยนะ มันมี2คู่ คู่แรกต้องทำงานก่อนแล้วคู่2จึงจะ ปฏิบัติอยู่ๆคู่ข้อ3ข้อ4ทำเลยไม่ได้ ต้องคู่แรกก่อน ข้อ1ข้อ2ทำงานก่อนข้อ1คือมีอำนาจอธิปไตยก่อนคุณต้องมีอำนาจอธิปไตยก่อน ถ้าคุณไม่มีอำนาจอธิปไตยคุณไม่มีเสรีภาพ นะพอคุณทีนี้2อันนี้ให้ไปเลยให้เป็นคู่มันเพราะมันจะต้อง action ไง ก็เหมือนคุณมี2ขาคุณก็เดินแล้ววิ่งได้แต่คุณมีขาเดียวคุณล่าอาหารไม่ได้แต่คุณมี2ขาคุณวิ่งไล่ล่าหาอาหารได้ถูกไหมเพราะนั้น ให้ไปเลยคู่แรกก็คือ เสรีภาพไม่ใช่ อำนาจอธิปไตยมี power มีพลังเรามีเสรีภาพที่เคลื่อนไหวไปที่ไหนไล่ล่าอะไรก็ได้ เหมือนกัน ท่านมี2แรกนี่ก่อนไอ้2อันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ มันไปทำสิ่งที่ในโลกไม่มีให้เกิดขึ้นเนี่ยคือ2เนี่ยนี่แหละมันจะเกิดการเจริญไง มันจะเจริญก็ต่อเมื่อคุณมี2อันนี้ ไปทำสิ่งที่โลกไม่มีให้มันเจริญขึ้น อะไรที่ไม่เคย มีสะพานก็ทำให้มีสะพานไม่เคย บินได้ก็บินได้ไม่เคยอะไรที่ไม่มีเป็นนวัตกรรมวิวัฒนาการใหม่นั่นแหละมาจาก สองอันนี้มีอำนาจอธิปไตยและมีเสรีภาพจึงไปทำเพราะมีอำนาจไงและมีเสรีภาพด้วยทำในสิ่งที่โลกไม่มีทำให้มีเนี่ยมันจะเกิดการเจริญการวิวัฒนาการนวัตกรรมใหม่ พอทำไปปุ๊บเนี่ยผลกระทบสองอันเนี้ย ถ้าเป็นผลกระทบที่ทำให้เกิด ฝ่ายหนึ่งได้7ฝ่ายหนึ่งได้80ฝ่ายหนึ่งได้20เนี่ยผิดละ นี่คือข้อที่3ไงไม่เสมอภาคเนี่ยตรวจสอบแล้วไม่เสมอภาคนี่ไหวผลที่ทำ หรือกฎหมายที่ออกมา มันเสียเปรียบ หรือโรงงานโปรเจกต์นี้ผลิตมาผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมโลก อย่างเงี้ยมีผลเสียเงี้ยก็คือข้อ3ไม่เสมอภาคนั่นเองมีผลเสียตามมาจากไอ้ข้อ1ข้อ2ที่มันไม่อิสระอันนี้ต้องปล่อยมันทำไปก่อนปล่อยมันลุยไปก่อน ลุยไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เองว่ากฎหมายจะต้องมีอะไรเดี๋ยวไปพวกที่ลุยไปเนี่ยมันจะรู้เอง คืออะไรก็แต่ที่ กฎหมายไม่ได้บังคับเนี่ยคุณไปทำได้หมด คุณลุยไปก่อนเลยพวกที่ลุยเป็นกลุ่มนั้นชมรมนั้นอะไรแล้วแต่คุณชอบไหนพวกไหนก็ไปทำไปลุยกัน ไปลุยไปก่อนลุยไอ้พวกเดียวกันมันจะรู้เองว่าเมื่อลุยไปแล้วได้เป็นกำไรหรือเสียเปรียบหรือได้อะไรมีอันตรายหรือไม่อันตรายมีผลกับใครกับโลกไหมเนี่ยมันจะรู้กันเองแล้วมันจะ คุยกันเองแล้วจะมีมาตรการ ออกมากันเองมาตรการว่ามันควรอย่างนี้มันควรอย่างนี้มันควรอย่างนี้มันควรหลีกเลี่ยงอันนี้มันควรมีนี่มันควรใช้นี่จะรู้กันเองเป็นประสบการณ์ที่เขาไปเรียนรู้พอรู้เป็นประสบการณ์ปุ๊บก็อยากจะได้เป็นมาตรฐานเมื่ออยากได้มาตรฐานนั่นแหละจึงจะมาข้อที่3 4ข้อที่3 4ข้อที่3 4ก็จะมาตรวจสอบมันไม่เท่าเทียมกันมันกฎอะไรงี้ไม่ดีมันอันตรายมันไงต้องออกกฎยังไงมาว่ากันที่ข้อ3เสมอภาคทำพยายามให้มีกฎมีมาตรฐานมาเสมอภาคกัน ทีนี้จะให้มันเสมอภาคเป็นจริงได้ก็ต้องไปข้อ4ข้อ4ก็เป็นนิติธรรม อย่าไปใช้นิติรัฐนะผมแจ้งกันก่อนใช้นิติธรรมนะเพราะประชาธิปไตยเขาไม่มีนิติรัฐเขาใช้นิติธรรมข้อที่4ข้อนิติธรรม นิติธรรมนี่แหละให้ความเป็นธรรมถูกต้องแก้ปัญหาถูกต้องและเป็นเครื่องมือของประชาชน คุณอย่าไปใช้นิติรัฐนะนี่รัฐเป็นของเผด็จการอันนี้นี่คือหลักประชาธิปไตยมี4ข้อไอ้ที่ทำนี่แหละมันจะเจรจาว่าเอ้ย มันไม่เสมอภาคนะไม่มีผลกระทบนะทำไงให้ ออกกฎระเบียบใหม่ให้มันให้ลดไอ้ความไม่เสมอภาคกันให้มัน นี่คือศิลปะ ประชาธิปไตย4ข้อไอ้ข้อ3 4เป็นศิลปะแห่งการใช้อำนาจอธิปไตยเจรจา ให้ผลกระทบ มันน้อยลงหรือการเสียเปรียบน้อยลง ไอ้แกปมันน้อยลงอีกคนนึงได้80คนได้20มันผิด อีกฝ่ายนึงอีก โปรเจกต์นี้อันตรายประชาชนเสียเปรียบอันตรายอย่างเงี้ย ให้อันตรายน้อยลงเนี่ยมันเป็นเรื่องการควบคุมโดยใช้หลักนิติธรรมนิติธรรมไปเจรจามีศิลปะขึ้นอยู่กับเจรจาได้มากน้อยแค่ไหนไอ้ฝ่ายที่ถูกเสียเปรียบจะยอมแค่ไหนก็ไป มีเหตุผลเช่นจาก80ลงมาเหลือ60 อีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่20ขึ้นมาเป็น40อย่างนี้มันรับกันได้นะ60อีกฝ่ายหนึ่ง40เนี่ยมันรับกันได้นะ ก็โอเคก็อยู่กันเนี่ยหรือ50หรือ70กับ30ก็ไม่ได้ยังต่างอยู่ดีต้อง60 40นะ คือนี่ละศิลปะของประชาธิปไตยใช้ศิลปะใช้ข้อ3 4จึงจะ ได้ความเสมอภาคกันเพราะฉะนั้นเวลาชู เนี่ยไม่เกิดประโยชน์ถูกหลอกใช้ถ้าชูเมื่อไหร่ถูกหลอก ขอแจ้งให้รู้ด้วยเลิกชูเปลี่ยนมาชูเงี้ย เจอหน้าการชูเงี้ยนะแล้วกดอันนี้ไว้ ทักทายกันสวัสดีกันอย่างนี้นะ เวลาท่านเข้าบ้าน เข้าบ้านท่านใช่ไหม มีแท่นอำนาจธิปไตยท่านใช่ไหมท่านก็ชูเลย ชูเลย นะ กล่าว แสดงความเคารพ แล้วก็ชูสัญลักษณ์นี้ เข้าบ้าน ถือว่า ตัวชี้วิตัวท่านอ่ะ คือเจ้าของอำนาจธิปไตย ใช้เป็นละมีเครื่องไม้เครื่องมือใช้แล้วพอมีแท่นอำนาจธิปไตยใช้แล้ว เนี่ยชี้ไปอย่างเงี้ย เจอหน้ากันแล้วสวัสดีกันทักทายอย่างเงี้ย สวัสดีสวัสดีพี่ ประชาธิปไตยชั้นสูงจงเจริญหรือ ธรรมาธิปไตยจงอยู่คู่ท่านอย่างเงี้ยนะ ก็กล่าวประโยคนี้ก็ได้นะ อันนี้ขอยืมมาจากหนัง Star Wars แล้วกันอันนี้อันไหนที่เราเอาเข้ามาเราก็ต้องบอกตรงๆอันไหนคิดเองก็บอกว่าคิดเอง หนัง Star มันบอกว่าอะไร May be force with you ใช่ไหม May be force with you ขอพลังจงอยู่คู่ท่านอันนี้เหมือนกันเอามาจาก Star Wars แล้วกัน ขออำนาจธิปไตยจงอยู่คู่ท่านอย่างเงี้ยแค่เนี้ยอำนาจธิปไตยก็ ครอบคลุมทั้งหมดละนะเอาละพวกเด็ก3นิ้วไปอัปเดตด่วน นะเลิก บ้าบอตามสายธรรมศาสตร์นะ มาที่นี่นะ สายธรรมศาสตร์นี่มันเป็นสายของคณะราษฎร เพราะว่า มาตั้งมหาวิทยาลัย ตั้งแล้วดันเอาชื่อมาไม่เต็มบาทมันเลยไม่เต็มบาททุกวันเนี่ย และแทนที่มันจะ ก็เพราะมัน ไม่ได้ใช้ชื่อเต็มไงชื่อเต็มก็ชื่อพระธรรมศาสตร์ มันเอาแต่ธรรมศาสตร์มามันเลยไม่ใช้ นิติธรรม เพราะพระธรรมศาสตร์แปลว่านิติธรรม นะ มันเอาพระออกเอาจากธรรมศาสตร์มันเลยไม่เต็มบาท แล้วเวลามาใช้งานมันก็เลยไม่ได้ใช้นิติธรรมมันกลับไปใช้นิติรัฐก็ถูกของมันอ่ะ ก็มันชื่อธรรมศาสตร์ไงมันไม่ได้ใช้พระธรรมศาสตร์ถ้ามันชื่อพระธรรมศาสตร์มันต้องใช้นิติธรรม นั่นแหละจึงประเทศจึงจะเจริญงอกงามถูกต้องตามหลักแต่นี่มันใช้แค่ธรรมศาสตร์ มันไม่เต็มบาทมันก็เลยไปใช้หลักนิติรัฐและนิติรัฐนั่นคือเครื่องมือของเผด็จการ มันก็เลยทำให้ประเทศเป็นประเทศเผด็จการ โดยไม่รู้ตัวโดยเขาไม่รู้นะเขาก็ไม่รู้นะพวกสายธรรมศาสตร์ไม่รู้นะถ้ารู้จะไม่บอกเด็กวันที่14ตุลาว่าเฮ้ย ไปเอาร่างรัฐธรรมนูญจะไม่พูดอย่างนี้เพราะผมบอกไงรัฐธรรมนูญอ่ะเขาทำทีหลังประเทศประชาธิปไตยเขาไม่รีบทำรัฐธรรมนูญเขาไม่นึกถึงเลย เขาไม่นึกถึงเลยขอแจ้งให้ธรรมศาสตร์ทราบด้วย เขาไม่นึกถึงเลยเขาไม่รีบด้วย เพราะคุณรีบเมื่อไหร่คุณจะเข้า หลักสัจธรรมเลยประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญประเทศนั้นจะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้า ประเทศไม่มียกเว้น ไอ้รัสเซียใช่ไหมสภาดูมา รีบเร่งรีบมีอยากมีรัฐธรรมนูญสภาดูมาก็พัง จีนเหมือนกันพัง สร้างเป็น president นะ republic ก็พัง ใช้รัฐธรรมนูญพัง อาณาจักรยิ่งใหญ่ออตโตมัน ไม่เอาแล้วเจ้าของนครร่างรัฐธรรมนูญปกครองกันเองดีกว่าพัง เปอร์เซียเหมือนกันพัง พังหมดอะ เอาติดบ้านเราเนี่ยเอาเงี้ยเอาพม่าเนี่ยร่างรัฐธรรมนูญเป็นไงพัง แล้วประเทศไทยอ่ะ ก็บอกแล้วไงประเทศใดรีบเร่งรีบมีรีบเขียนรัฐธรรมนูญก็จะมีรัฐประหารรออยู่ข้างหน้า แล้วคุณจะทำทำไม สายธรรมศาสตร์ จะทำทำไมจะชูทำไมอะนะเข้าใจแจ่มแจ้งเคลียร์นะ เพราะนั้น ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันด่วนอัปเดตด่วนทิ้งโลกเก่าไว้หมดเลย ผมจึงต้องจัดให้เวที ตำบลนะ โรงเรียนอ่ะผมให้3 ล้านผอ.ได้500,000ครูได้1 ล้านไปแบ่งกันเองครูมี10 คนก็ได้คนละแสน ไม่ถึง10 คนมี5 คนก็ได้คนละ200,000นะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเล็กๆดีใจได้เลยเตรียมดีใจ ได้3 ล้าน เด็กนักเรียนได้1 ล้าน แบ่งหัวหน้าชั้น500,000ไม่ใช่เด็กนักเรียนได้1 ล้านไปเต็มๆเลยเพราะมัน3 ล้านนะฮะ เด็กนักเรียนได้1 ล้านครูได้1 ล้านเหลือ1 ล้านใช่ไหมผอ500,000เหลือ500,000ไปไหนไปหัวหน้าชั้น ของแต่ละชั้นถ้ามี5 ชั้นก็หัวหน้าชั้นได้ไป500,000แบ่งให้ผู้ช่วย รองหัวหน้าชั้นก็ไป รองหัวหน้าก็ไป200,000หัวหน้าไป300,000เด็กนักเรียนได้คนละ1ถ้าโรงเรียนนั้นมี100 คน1 ล้านก็เด็กนักเรียนก็ได้คนละ10,000 เอาละทีนี้ทำอะไร ไป เรียนรู้มาตรฐานระบบใหม่เรียนรู้กันใหม่สร้าง เวทีโรงเรียนต้องมีสนามอยู่แล้วเอาสนามนะตั้งเวที เวทีนี้เรียกว่าเวทีศิลปะแห่งการใช้อำนาจอธิปไตย ศิลปะแห่งการใช้อำนาจอธิปไตยชั้นสูงนะตั้งก็ไปแสดงออกกัน เด็กชอบแรปชอบร้องก็จัด เด็กคนไหนเก่งคนไหนก็จัดออกมาแสดงเป็นศิลปะให้รู้ว่าเอ้ยอำนาจอธิปไตยมันเป็นอย่างนี้อำนาจชั้นสูงเป็นอย่างนี้ มาตรฐานชั้นสูงเป็นอย่างนี้เราจะต้องไปโตเป็นผู้ใหญ่ต้องเป็นอย่างนี้ นะ รณรงค์ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้พ่อแม่เราได้รู้เด็กก็จะรู้ไปด้วย เด็กก็จะรู้เลยประชาธิปไตยชั้นสูงธรรมาธิปไตยเป็นยังไงประเทศไทยเราเป็นตัวตนจริงๆเป็นยังไงเราถูกหลอกมาไงเด็กก็ไปทำเป็นละครมาเลยให้เด็กทำละครให้ผู้ใหญ่ดูผู้ใหญ่ก็มาดูกันทุก เสาร์อาทิตย์โรงเรียนก็เชิญมาผู้ปกครองก็ต้องมาโรงเรียนมีหน้าที่อัปเดต ผมประกาศตรงนี้เลยโรงเรียนมีหน้าที่อัปเดตในฐานะที่ท่านเป็นสถานที่ศึกษา ท่านจะต้องอัปเดตคนในชุมชนอ่ะถ้าท่านไม่ทำเนี่ย ผมสั่งยุบเลยนะครับโรงเรียน อยู่เหมือนเดิมแต่สั่งยุบผอ.ยุบไปเลยนะฮะในฐานะไม่มีจิตสำนึกที่จะ มาเป็นสถานที่ศึกษาแต่ไม่มีจิตสำนึกคุณจะมาทำไมแล้วคุณจะอยู่ทำไมไปอยู่ที่อื่นไป เนี่ยเพราะนั้นทุกโรงเรียน ได้3 ล้าน ถ้าไม่ทำไป เพราะเงิน3 ล้านนี่เตรียมไว้ให้แล้วมาจากประชาชนลงทุนคนละ 36,000ไงไอ้ 36,000 ประชาชนได้สดๆมา 20,000 กับ 6,000 ส่วนไอ้ 10,000 อ่ะอยู่ที่ตำบลองค์การตำบลพนาแล้วองค์การตำบลพนาจะมาจ่ายให้กับโรงเรียนเนี่ย3 ล้าน โรงเรียนไม่ action ไม่ทำอะไรนี่ก็โอ้โหอย่าเป็นเลย นะสถานศึกษานี่อย่าเป็นเลยนะมีพื้นที่แต่ไม่ใช้ประโยชน์ ประชาชนต้องการพื้นที่ต้องการสนามต้องการเวทีแสดงออกมาพูดคุยกัน ทีนี้พวกที่เป็นสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าพวกคละสีพวกสลิมพวก สามนิ้วสามกีบพวกอะไรพวกเนี้ยจะต้องขึ้นมาบอกเลยสารภาพทิ้งแล้วไม่เอาแล้ว แล้วที่เคยทะเลาะกันด่ากันขอขมาทำพิธีขอขมาแล้วเดินสวมกอดกันให้ประชาชนได้เห็นให้สาธารณชนได้เห็นว่าประเทศไทยมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ประชาชนคนไทยจริงได้เกิดแล้วท่านจะเกิดบนเวทีนี่แหละครับ ต้องมาแสดงออกต่อสาธารณชน นะ เวทีให้ได้เห็นประจักษ์แก่ตำบลของท่าน นะเพราะตำบลท่านมีองค์การตำบลมนาดไง นะเนี่ยเวทีนี้ทุกคนต้องมาแสดงออกใครเคยไปเหลืองไปแดงไปเขียวไปอะไร ทุกคนต้องแสดงเพราะทุกคนเข้าใจประเทศไทยผิดหมดเลยเข้าใจประเทศไทยผิดทุกคนขึ้นมาพูดได้เลย นะ เวทีนี้พูดกันตลอด เนี่ยตั้งแต่ เมื่อ สมมติครบ2 เดือนใช่ไหม เดือนอะไรกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย พอธันวาก็ พระเจ้าตากนั่นก็นั่นแหละ ก็พูดกันตั้งแต่ อยากให้ทันวันพระเจ้าตากอ่ะไม่รู้ทันหรือเปล่ามันคงไม่ทันอ่ะ มันคงไม่ทันนะ4 เดือนไม่ทัน ไม่ทันก็ไปเป็นปีใหม่ไทยแล้วกัน ไปถึงปีใหม่ไทยอ่ะ ปีใหม่ไทยคือเดือนเมษานะไปถึงเดือนเมษาเลย นะ เพราะวันที่21เป็นวันเกิดประเทศไทยอ่ะ นะเอางี้แล้วกันนะ ให้มันเป็นวันฉลองปีใหม่ไทยแล้วกันนะมัน เห็นภาพนะเห็นภาพแล้วนะว่าผม พยายามชี้ให้ท่านเห็นภาพ สวยงามสง่างามง่ายๆของประเทศ ท่านก็ได้เห็นแล้ว พวก3 นิ้ว3 กีบเลิกเลยนะฮะ ติดธงกันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วขึ้นไปบนเวทีประกาศ3 นิ้ว3 กีบเนี่ยมีพลังเหลือก็มา มาเป็นอาสาเลย แล้วก็มีอาชีวะอีกเหมือนกันอาชีวะก็มาเป็นอาสาเหมือนกัน ผมก็เรียนจบอาชีวะเหมือนกันจบจากช่างกลนนท์ เด็กเมื่อก่อนตีกันไงเด็กตีกัน ไอ้พวกนักศึกษาธรรมศาสตร์ด้วยแหละ เฮ้ยเลิกตีกันช่างไม้ช่างเหล็กสมัยนั้นช่างไม้ช่างเหล็กตีกันเพราะไม่มีอะไรทำเพราะรัฐบาลมันโง่ มันไม่สร้าง เด็กมีพลังแต่ไม่มีพื้นที่ให้เด็กแสดงออกเลย มันก็เลยต้องมาตีกันนะครับหาเหตุเอ้ยวิ่งสีนั่นสีนี้ ก็ตีกัน ทีนี้ไอ้ธรรมศาสตร์ก็เลย เฮ้ยเลิกตีกันมานี่มารวมกัน เราก็เลยไปรวมกัน ปกติตีกันนะเห็นไม่ได้ตีกันเลย คราวนี้ไปรวมกันช่วยกันเป็นช่วยเสิร์ฟน้ำช่วยอะไรให้พวก นักมหาลัยธรรมศาสตร์อ่ะ เพราะเราไม่รู้เรื่องผมตอนนั้นเข้าไปปีแรกไม่รู้เรื่องเป็นเด็ก ก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับฟังก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรเลยยังนุ่งขาสั้นอยู่ยังช่างกลน่ะผมไปเด็กแรกยังเด็กนุ่งขาสั้นอยู่ รุ่นพวกผมนี่แหละทำให้นุ่งขายาว <laughs> นะ เสร็จแล้ว ก็ต้องเคลื่อนไปในวันที่13 ตุลานั่นแหละ ไปล้อมวังในหลวงอ่ะ ในสุดก็ไปล้อมวังในหลวงมันแยกเป็นสองสายสายนึงเป็นสาย ไอ้สวนสัตว์อีกสายนึงมาทางรถไฟ ผมมาทางรถไฟ แล้วในสุดก็ นั่นแหละครับ แต่ก็รอดชีวิตมาได้ก็ ไม่รู้จะขอบคุณอะไรต้องขอบคุณ ผมก็ไปนั่งนึกอยู่โอ้ ตายรอดมาได้นี่มัน ต้องขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะรอดมา ดังนั้นผมเนี่ยคือคน14 ตุลา <laughs> รอดมาได้ เอารอดมาแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับการเมืองเลย เพราะไม่รู้เรื่องอ่ะไม่เข้าใจ ผมเพิ่งจะมา สนใจศึกษาก็ปี บุญยกลินอ่ะปี49เอ๊ะทำไมมันรัฐประหารอะไรกันนักหนาวะ ผมก็เลยมาศึกษาตั้งแต่บัดนั้นอ่ะ จนกระทั่งบรรลุมีความรู้กันเนี่ย นะแล้วก็ไม่ได้ไปร่วมชุมนุมสูงวิสากับใครเพราะว่าศึกษาแล้วก็ ไปเจอหลักที่ถูกหลักที่ถูกก็เลยรู้ว่าอ๋อพวกแกนนำทั้งหลายนี่ ไม่รู้คำตอบไม่ใช่คำตอบประเทศไทยไม่ใช่ ยังเดินหลงทางยังเข้าใจผิดกันอยู่ก็เลยไม่ไปร่วมไงจึงเป็นไทยเงียบ บัดนี้พวกที่ไทยขยันหมดฤทธิ์หมดเดชหมดสภาพหมดอะไรกันละหมดยุคได้ละหมดละการนี้เป็นยุคไทยเงียบ ไทยเงียบมาพูดบ้างหลังจากเงียบมานานขอโอกาสท่านควรให้โอกาสไทยเงียบได้พูดบ้างนะก็ควรเผยแพร่งานผมให้ชาวบ้านได้รู้จักกันได้แล้วนะ ท่านฟังให้พวกไทยขยันมาเยอะแล้วคราวนี้ถ้าฟังไทยเงียบบ้าง ไทยเงียบ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ไม่ต้องไปต่อสู้เลย บ้านท่านผมเปิดเป็นสภาเลย เปิดเป็นสภาก็เป็นสภาที่ทรงเกียรติแต่สภาที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทรงกะเลียดเข้าใจได้ยินเสียงสองพยางค์ไหม ถ้าได้ยินสองพยางค์นั่นแหละ ท่านมาถูกทางแล้วนะเพราะฉะนั้นรีบ จ่าย400 บาท ออกคนละ100บ้านนั้นมี8คนออกคนละ50 บาท นะบ้านก็จะได้ไปติดธง2ธง เป็นธง4ฐานอำนาจกับธง4อภิลักษ์ แล้วก็ได้ใบแสดงเจตจำนงก็ไป ถ่ายซีล็อกเซ็นกำกับ ยืนยันสำเนาถูกต้อง เตรียมส่งใบแสดงเจตจำนงนั้นเป็นใบที่ออกฤทธิ์ออกเดช ตัวนั้นละตัวอำนาจที่แท้จริงอ่ะส่งมาทุกคนส่งมาแล้วนี่ ครบ40 ล้านใบไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เวลาประกาศก็ใส่เรือ ล่องเรือ100 ลำเป็นปรากฏการณ์ของโลกที่ เอ้ยคนไทยทุกบ้านเดี๋ยวนี้ก็มาทำแบบนี้แล้วร่วมขบวนกู้ชาติประตักสอง ทุกบ้านเขามี คณะกรรมการพรรคของเขาเขามีพรรคของเขาเองบ้านกลายเป็นพรรคการเมือง เป็น The Super Power Familism Thai Party เนี่ย นะชื่อเป็นทางการที่จะประกาศต่อเวทีโลก The Super Power Familism หมายว่าลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ลัทธิเป็นลัทธินะลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ จะมาไล่ลัทธิรัฐธรรมนูญออกไปจากแผ่นดิน ให้มันหายไปเอาลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจมาแทน เนี่ยลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นพรรคเพราะนั้นบ้านจึงเป็นพรรคการเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสมบูรณ์แบบในตัว สภาท่านก็จะเป็นสภาที่มีสามดุล ยิ่งใหญ่กว่าสภาริมเจ้าพระยาเอาง่าย เทียบชั้นเทียบฟอร์มเทียบฐานะแล้ว เขาสู้บ้านไม่ได้หรอกนะเพราะนั้นประชาชน ท่านสั่งซื้อมาติดปุ๊บโอ้ยืดอกได้เลยโอ้โหบ้านฉัน ยิ่งใหญ่กว่าพรรคยิ่งใหญ่กว่าสภาริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะสภานั้นเป็นสภาสับปะรด ส่วนเราเป็นสภาบ้านที่แท้จริง ยืดอกได้เลย นะ คราวนี้ภายในบ้านก็เตรียมอัปเดตเองละ ทุกคนที่เดินผ่านมาเห็นโอ้ยบ้านนี้อัปเดตคนละกำลังอัปเดตละอัปเดตเสร็จแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงมา ผลที่มันจะออกมาตรงใบแสดงเจตจำนงอ่ะทุกคนต้องส่งแล้วคณะกรรมการของพรรคอ่ะ ก็ไปรวมตัวกันที่อุตรพระยาตาก รวมตัวได้40 ล้านใบก็จะนำลงเรือ100 ลำประกาศต่อเวทีโลก ไปประกาศที่พัทยาเพราะมันต้องผ่านพัทยาจากจันทบุรีไง ผ่านพัทยาก็ประกาศพัทยาเป็นเมืองนานาชาติ ประกาศพัทยาเลยประกาศทำ นะแล้วพัทยาอาจจะมาจากชื่อพญาตากก็ได้เป็นทัพพญาไปแวะที่นั่น นะไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันเป็น ตำนาน <laughs> ก็ไปประกาศตรงนั้นชาวโลกจะได้รู้ว่าโอ้มีมาตรฐานโลกใหม่เกิดขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เคลื่อนจากพัทยา มากทม ขึ้นล่าท่าลากิจวินิจฉัยสายวัง รวมขบวนตั้งตัวที่สนามหลวงแล้วเคลื่อนไปล้อมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วระเบิดทิ้งอีกที ประกาศตัวตนต่อการเมืองโลกครั้งที่สองทีนั่นแหละตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถูกระเบิดทิ้ง โลกทั้งใบก็จะได้ช็อกตรงที่ว่าโอ้ย ทำไมคนไทยมาระเบิด สัญลักษณ์ประชาธิปไตยก็เพราะประชาธิปไตยมันเป็นประชาธิปไตยปลอมไง มันหลอกประชาชนมาประชาชนเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้โอ้จับตายได้ ระเบิดมันทิ้งเลยมันสิ่งจัญไรหลอกลวงสื่อทั้งหลายก็เอาไปทำเป็นโลโก้กันซะเท่เลยเพราะนั้นสื่อทั้งหลายต้องรีบเปลี่ยนด่วนเลย เปลี่ยนเป็นธงสี่พิลักษ์หรือไม่ก็ธงสี่ฐานอำนาจแทน นะ อย่างเงี้ย แทนเลยท่านอย่าไปใช้ไอ้นี่ไอ้ของนี่ระเบิดทิ้งเหล็กอิฐหินปูนเนี่ย ระเบิดทิ้ง ไม่ต้องไปเสียดวงเสียดาย ไม่ใช่วัตถุโบราณที่ต้องมารักษาไม่ต้องใช้กฎหมาย อะไรศิลปากรอะไรไม่ต้อง ระเบิดมันทิ้งเก็บไว้แต่รูปมันเป็นสิ่งจัญไรนะแล้วเราจะสร้างสิ่งใหม่มาแทน สร้างเป็นประติมากรรมไม่ใช่อนุสาวรีย์ ชื่อมันก็อุบาทแล้ว แค่ชื่อมันก็อุบาทแล้วบอกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็ประชาธิปไตยไม่เกิดแล้วสร้างอนุสาวรีย์ให้ตายแล้วมันก็เลยไม่ได้เกิดตั้งแต่บัดนั้นอ่ะดูความจัญไรของมัน ต่อมาก็เป็น ชื่อหรือตัวตนที่แท้จริงอ่ะ มันไม่ได้เป็น ตามชื่อปรากฏของจริงมันคือรัฐธรรมนูญมันต้องชื่อ อนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญดิครับเพราะมันตายมาจริงๆมา19ฉบับฉบับ20ก็ต้องตายนี่ไง เพราะนั้นคุณอย่าขยันสร้างฉบับ21ฉบับ21ก็ตายเหมือนกัน เพราะนั้นใครที่ จะมาร่างสสรจะเอารัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย คุณเข้าใจผิดแล้ว แล้วนี่รัฐธรรมนูญเขาสร้างมาไม่เห็นเหรอ ต้องมาถามไอ้คนที่คิดจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่คุณไม่เห็นเลยเขาสร้างรัฐธรรมนูญมาให้ตายคุณสร้างมาก็ตายเสียเปล่าเสียเงินเป็นหมื่นล้านในการที่จะมีรัฐธรรมนูญใหม่ คุณทำไปทำไมเสียเงินไปทำไมคุณทำโง่ๆไปทำไมคุณอยู่ในขบวนการคนโง่แต่ขยัน ช่วยป่าวประกาศไปทั้งประเทศได้นะช่วยไปป่าวประกาศในสื่อเนี่ย ช่วยให้ความยุติธรรมหน่อยงานผมนี่เป็นงาน มันตรงข้ามกับที่ประเทศไทยเป็นอยู่ท่านควรจะเปิดโอกาสอีกทางหนึ่ง อีกลิขิตหนึ่งของประเทศประเทศมีสองลิขิตนะ ไอ้ลิขิตตามรัฐธรรมนูญสื่อโอโฆษณากันทุกวี่ทุกวันโฆษณาทุกฝีก้าวทุกรู้ไปหมด ก็ควรจะให้เท่าเทียมกับผมมั่งท่านก็มาเจาะมาใช้10ปฏิวัติมีอะไรนะ10คนมีอะไรประธานปฏิวัติมีใครประธานปฏิวัติที่ผมเชิญมาก็มี10คนผมแบ่งเป็นผู้หญิง5ผู้ชาย5ผู้หญิง5ก็มีคนรวยอยู่2คนอ่ะ คนรวยคนแรกก็คุณจริพรจารุกรสกุลอีกคนนึงก็เป็นคุณ อะไรสุภจีสุธรรมพันธ์เป็นคนรวยตัวแทนคนรวยเพราะคุณจริพรที่ผมพูดเน้นเพราะว่าผมได้ประกาศไปแล้ว ประกาศก่อนที่วันที่เขาจะเปิดตัว ที่เศรษฐาจะเปิดตัวนะฮะถ่ายรูปกับเจ้าสัวทั้งหลายอ่ะ ปรากฏมีคุณจริพรอยู่ด้วยแล้วผม ไปดูวันอัปโหลดท่านจะเห็นว่าผมประกาศมาก่อนหน้านี้แล้ว นะประกาศบ้านกันไหนดังนั้น คลิปนี้ขอพูดอีกทีหนึ่งนะไม่เป็นไรก็รู้ว่าท่านเป็นคนรวยแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการคือในฐานะที่คุณจริพร สร้างนิคมไงนิคมอุตสาหกรรม ทีนี้ประเทศไทยเราก็จะไปสร้างเหมือนกันเราจะไปประเทศอื่นเหมือนกัน เราก็ไปสร้างเมืองเหมือนกันตั้งโอ้โห ประเทศไทยตั้ง ประเทศอื่นเหมือนกันสร้างพูดง่ายทั้งโลกเนี่ยต้องสร้างถึง ประมาณ600เมืองอ่ะ600เมือง600 city ต้องสร้างอ่ะ เพราะนั้นผู้ที่มีเชี่ยวชาญชำนาญนี้ก็คุณจริพรก็เชิญมา ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรคนอื่นก็มาแทนนะครับ <laughs> มาแทนที่นี่ไม่ง้อคนรวยนะฮะแต่ว่าเห็นมีประสบการณ์ก็เลยเชิญมา ที่นี่ไม่ง้อคนรวย ที่นี่บอกคนรวยเลยว่ามันหมดยุค คนรวยเพราะผมเป็นคนจนผมเป็นตัวแทนคนจน ผมมาออกแบบมาตรฐานมาให้กับคนจนทั้งประเทศหมดยุคคนรวยก็คือหมดยุค ไอ้การเลือกตั้งหมดยุครัฐบาลมันหมดยุค มันจะหมดยุคไอ้ทุนนิยมด้วยเพราะผมออกแบบระบบการค้าใหม่มาแทนทุนนิยมอ่ะ ไอ้สี่อันนี้มันเรื่องใหญ่ของโลกเลยนะมันเป็นเรื่องใหญ่ของโลกมันเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกา เป็นเรื่องเปลี่ยนแปลงโลกและประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่จะมาจัดการเปลี่ยนแปลง การที่ผมพูดนี้ท่านก็บอกออกตัวแรง แรงหรือไม่แรงอ่ะ ท่านก็บอกโลกนี้แล้วกัน บอกมันเป็นลิขิตประเทศที่จริงก็เป็นลิขิตนะเป็นลิขิตประเทศต้องบอกเขาเลยว่า ประเทศเรามีลิขิต ประเทศเรามีลิขิต แล้วเราเดินตามลิขิตมาตลอดแล้วเป็นตามลิขิต แล้วมันเป็นไปตามลิขิตประเทศอ่ะ มาถึงยุคร.10มันต้องทิ้งของเก่าเกิดของใหม่ นะ ของใหม่มาตรฐานใหม่มันก็ เป็นยุคที่ปวงประชาชนมหาชนนำพาไปเองอ่ะ มันเป็นยุคปวงประชาชนนำพาไปแล้วอ่ะ กษัตริย์ไม่ต้องมาแก้ปัญหาประชาชนนำพาประเทศเองมันเลยเป็นยุคใหม่แล้วมันมาตรงกับยุค ที่มีอินเทอร์เน็ต มียุค AI อ่ะมันไม่จะใช้รัฐบาลแล้ว อ่ะ ทุกอย่างมันสอดคล้องไปหมดแล้วอ่ะดังนั้นคนรวยทั้งหลายก็ต้องสะกดคำว่า disruption แล้วก็ยอมรับ กฎ จากสัจธรรมทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คนรวยเคยรวยแล้วท่านรวยแล้ว ต่อไปนี้คนจนเขา ตื่นฟื้นแล้วเขาจะมาเป็น คือมันหมดยุค คนรวยกับคนจนหมดยุคทุนนิยมเพราะทุนนิยมมันสร้างคนสองชนชั้นคือคนรวยผูกขาดกับคนจนเป็นทาสผูกขาด ระบบมันเป็นอย่างนี้แต่ผมมาแทนมาเปลี่ยนมันเพราะฉะนั้นคนจนผูกขาดคนรวยผูกขาดก็จะหายไปดังนั้นคนรวยที่เป็นอยู่ขณะนี้ ก็ เตรียมตัว แจ้งให้ทราบว่า คนจนมีอำนาจอธิปไตยแล้วมาใช้อำนาจตัวเองแล้ว ท่านก็ต้องเตรียมตัวเจอยุค disruption เจอตัวเปลี่ยนแปลงแต่ทีนี้ ท่านจะไม่เสียหายอะไรมากมาย เราไม่ได้เป็นประเทศแบบฝรั่ง เราเป็นคนไทย ท่านก็รู้ ถ้าท่าน ทำตามก็สงบเรียบร้อยด้วยดี นะเราคนไทยด้วยกันเพราะฉะนั้น เมื่อประชาชน มีทุนสำรองคนละ10 ล้านหรือ20 ล้าน ก็ไม่ต่างกับ ลูกน้องท่านถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ลูกน้องถ้าถูกลอตเตอรี่ไงมันก็ลาออกไม่อยู่ทำงานกับท่านถูกไหม มันเป็นปกติแต่ทีนี้มันถูกทั้ง ประเทศเลยอ่ะมันถูกทั้งประเทศเลยเพราะฉะนั้นคนรวยทั้งหลายก็ต้องรู้แล้วเอ้ย หมดยุคท่านแล้ว ประชาชนมีเงินหมดแล้วเนี่ยเขาไม่มาทำงานแล้ว ยังไงท่านก็ เขาถูกลอตเตอรี่เขาไม่มาทำงานอยู่แล้วท่านก็รู้อยู่แล้ว แต่นี่มันถูกทั้งประเทศอ่ะเพราะนั้นท่านต้องทำใจอย่างเดียว ทีนี้วิธีไม่ให้บัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะไม่ให้เสียน้ำใจกันนะก็อย่างนี้ ท่านก็ขายกิจการณบัดนี้เลยนะลูกน้องก็เทคโอเวอร์เลยแค่นั้นเองเพราะลูก